ผู้ชมครับมีเรื่องให้ติดตามแล้วก็มาตรวจสอบกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการโฆษณาขายสับปะรดสีชมพูบนโลกออนไลน์กันอย่างเกลื่อนกลาดไปหมดเลยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกแบบนี้ว่าสับปะรดสีชมพูนั้นเป็นพืช จี เอ็ม โอ ที่ผิดกฎหมายห้ามทั้งนำเข้าทั้งห้ามปลูกแล้วก็ห้ามจำหน่ายด้วยครับทางสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยจึงออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐเนี่ยเร่งตรวจสอบเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่และอาจจะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรแล้วก็การส่งออกในส่วนของสับปะรดทั้งหมดนะฮะเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันและช่วงหน้ากลับมารับชมข่าวกันต่อครับ
สภาองค์กรของผู้บริโภคเรียกร้องภาครัฐจัดการปัญหาการลักลอบนำเข้าผักผลไม้ จี เอ็ม โอ ที่ผิดกฎหมาย โดยเฉพาะสับปะรดสีชมพูจากคอสตาริกา ซึ่งขณะนี้มีผู้ลักลอบจำหน่ายออนไลน์ และยังมีการลักลอบจำหน่ายหน่อพันธุ์ด้วย รวมทั้งมีการลักลอบผสมพันธุ์ เสี่ยงต่อการทำให้สับปะรดพื้นถิ่นปนเปื้อน จี เอ็ม โอ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเกษตรกร การส่งออกและความปลอดภัยของผู้บริโภค
ทันทีที่มีข่าวออกไปว่าประเทศไทยมีสับปะรด จี เอ็ม ปลูกอยู่ ผู้ส่งออกก็น่าจะโดนประเทศปลายทาง เขาก็จะบอกว่าถ้ายูจะส่งไปในฐานะที่ non จี เอ็ม ยูก็จะต้องมีใบรับรองว่ามันไม่ใช่ จี เอ็ม ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่าย ซึ่งแน่นอนค่าใช้จ่ายตามที่เราทราบดีนะครับ คือทันทีที่ผู้ค้ามีค่าใช้จ่ายปุ๊บเขาก็จะผลักไปที่เกษตรกร โดยการลดราคารับซื้อ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ตลาดต่างประเทศนะครับก็จะ จับตาดูสถานการณ์เรื่องนี้นะครับซึ่งถ้าเทียบกับกรณีที่เคยเกิดขึ้นกรณีของมะละกอ จี เอ็ม โอ นะครับส่งผลให้มะละกอแทบส่งออกไม่ได้เลยแต่กรณีสับปะรดนั้นเนี่ยอาจจะยิ่งกว่านะครับเพราะว่าตลาดใหญ่กว่าเยอะ
สภาองค์กรของผู้บริโภคจึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการเรื่องนี้โดยเร็ว รวมทั้งเร่งประกาศฉลาก จี เอ็ม โอ ให้ครอบคลุมทุกผลิตภัณฑ์
เรายังไม่เห็นการทำงานที่ชัดเจนนะคะของหน่วยงานใดนะคะที่จะลงไป ไม่ว่าจะไปตรวจค้นยึดอายัดทำลายนะคะถึงสถานที่ปลูกหรือว่าจำหน่ายค่ะถ้าเกิดว่าพบเห็นโพสต์นะคะ Facebook ต่างๆหรือว่าช่องทางอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งนะคะไปยังหน่วยประจำจังหวัดของสภาองค์กรของผู้บริโภคหรือสภาองค์กรของผู้บริโภคโดยตรงนะคะ
สภาองค์กรของผู้บริโภคคือตัวแทนของผู้บริโภคทุกคน